ร่างสัญญาจากตัวนางสมพันธ์ เพื่อจะโดยที่บอกว่าจะเอานำไปให้นายปรีชานุทวีลงนามในสัญญา โดยอ้างว่าเนื่องจากนายนายปรีชา เนี่ยเป็น ติดภารกิจไม่สามารถมาลงนามสัญญาที่ที่ว่ามีชื่อเป็นเป็นผู้รับจ้างแล้วก็ผู้เสนอราคากับ ลงนามสัญญาก็คือหลังจากนั้นคือนายเดชาก็ได้นำสัญญา นายเดชาช่วยบำรุงเนี่ยเป็นเป็นคนปลอมมาสัญญาเพราะว่าแต่ว่าในขั้นตอนการลงนามสัญญาคือปกติเนี่ยการลงนามสัญญาว่าจ้างจะทำมาก่อน ตามตามขั้นตอนระเบียบนะครับ แล้วก็ในในขั้นตอนการเข้าดำเนินงานการเนี่ย ตลอดว่าตั้งแต่การเข้ารับงานการส่งมอบงานแล้วสุดท้ายเนี่ย ในขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินก็เช่นเดียวกันก็คือเหมือนเมื่อส่งส่งทำงานเสร็จส่งมอบงานปุ๊บก็คือส่งมอบงานปกติแต่ว่าในขั้นตอนการการเบิกเงินเนี่ยมันมีตัวละครเพิ่มเติมที่การเงินและบัญชีผู้ถูกหาที่สี่ก็ได้จัดทำเช็คแล้วก็เสนอให้นางสาววีรวรรณเพชรสุวรรณผู้อำนวยการกองคลังผู้ถูกหาที่หก
กล่าวหานะคะให้ยุติการพิจารณาอุทธรณ์ แล้วก็แม้ต่อมา องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย องค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชันเนี่ยได้พิจารณาผู้ที่มีคุณสมบัติถูกต้องและเสนอราคาต่ำสุดเป็นผู้ชนะการประกวดราคานะคะข้อเท็จจริงที่ได้จากการไต่สวนจึงยังรับฟังความเสียหายแก่ทางราชการหรือผู้ใดเรื่องนี้คณะกรรมการปปช.พิจารณาแล้วนะคะมีมติ ว่าจากการไต่สวนเบื้องต้นไม่ที่ของ ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกระบี่ได้ทำร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัด
จะมี ผลงานที่จะแถลงเนี่ยเป็นเรื่องงานปราบปรามสองเรื่องนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของงานป้องกันด้วยนะครับ เรามาดูเรื่องผลงานด้านการปราบปรามก่อนนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นกรณีกล่าวหานายอัมพลเพชรชู เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลท่าทองใหม่ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะผู้ถูกหาที่หนึ่งนะครับ นายเกรียงไกรกลับวิหก เป็นสทนะครับ ผู้ถูกหาที่สองนายประสิทธิ์ลุ่งสะอาดเป็นปลัดเทศ
และขอให้ลงโทษทางอาญา ตามพรบปปช ปีพศสองห้าหกหนึ่งต่อไปนะครับ ซึ่งมีจำนวนสามรายดังนี้ก็คือหนึ่ง นายอภิชัยรอดสิริเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเทศมนตรีตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองชุมพร ซึ่ง จงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน เป็นกรณีพ้นจากตำแหน่งนะครับสำนักงานปปชประจำจังหวัดชุมพรนะครับ ในปัจจุบัน ด้านป้องกันการทุจริตเนี้ยทางสำนักงานปปชก็มีนโยบายให้ ด้านป้องกันเนี่ยนำด้านปราบปรามดังนั้นทางสำนักงานปปชประจำจังหวัดชุมพรจึงเน้น ให้มีการดำเนินการเชิงรุกมีการป้องกันเกี่ยวกับ การกระทำความผิดหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ละเว้นการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เน้นการป้องกันบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติหรืออุทยานแห่งชาตินะครับเน้นการออกเอกสารสิทธิ์ที่เป็นข่าวอยู่เมื่อป้องกันไม่ให้มีการ บรรทุกน้ำหนักเกินโครงการป้องกัน การก่อสร้างถนนในพื้นที่จังหวัดชุมพรสายต่างๆที่ไม่เป็นไปตามระเบียบราชการนะครับติดตามก่อสร้างถนนสายต่างๆและเช่นถนนสายวังตะกอซึ่งมีการดำเนินการไม่เป็นไปตามระเบียบและระยะเวลาซึ่ง สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพรก็ได้ลงไปติดตามและเร่งรัดจนมีการเสร็จเอ้ยจนมีการสร้างเสร็จภายในกำหนดเวลาซึ่งเรื่องนี้ก็ทางผู้ว่าก็ได้เอ่อทาง สำนักงานปปช.ก็ได้รับคำชมจากผู้ว่าราชการจังหวัดว่ามีการดำเนินการในส่วนนี้เป็นรูปธรรมนะครับตรงนี้ และโครงการใน ต่อไปก็คือโครงการที่เป็นอยู่ในณปัจจุบันซึ่งเราก็เฝ้าจับตาเฝ้าระวังอยู่ก็คือโครงการใช้งบภัยแล้งซึ่งในปัจจุบันของในส่วนของชุมพรก็มีการใช้งบภัยแล้งไปแล้วประมาณสี่ล้านกว่าบาทซึ่งในส่วนนี้ทางสำนักงานปปช.ก็ได้ประสานทางผู้ว่าราชการจังหวัดและทางปภ.จังหวัดขอให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบและกฎหมายต่อไปในส่วนของ สำนักงานปปช.จังหวัดชุมพรก็ขอแถลงข่าวในวันนี้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ
แนวทางในการปฏิบัติ ของปปช.แล้วก็ ช่วยเหลือประเทศชาตินะครับ จากกรณีของภูเก็ตนะครับ เรื่องสคหนึ่ง อยากจะให้ทางสำนักงานปปช.ทุกจังหวัดของประเทศไทยได้ตรวจสอบการออก เอกสารสคหนึ่งนะครับ ด้วย สืบ สี่ร้อยเก้าสิบแปด และ ให้ตรวจสอบแผ่นระวางเป็นระยะระยะตามกฎหมายกำหนด ว่าสคหนึ่งนั้นมันอยู่ตรงไหนอย่างไรเพื่อยับยั้งการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ ในลำดับถัดไปเพราะผมเห็นว่าสคหนึ่งยังค้างอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยที่สำนักงานที่ดินทุกจัง
นะครับ ได้มีการจัดโครงการฝึกอบรมและทัศนศึกษาดูงานนะครับ ประจำปี ห้าเจ็ด นะครับโดยการนำคณะบุคคลเนี่ยไปทัศนศึกษาดูงานต่างจังหวัด แต่ปรากฏว่าเทศบาลนะครับไม่ได้เดินทางไปศึกษาดูงานตามวัตถุประสงค์ นะตามหน่วยงานที่กำหนดไว้นะครับแต่กลับปรากฏว่าผู้ถูกหาที่สี่ได้เสนอฎีกาเบิกเงินและเอกสารประกอบฎีกาเกี่ยวที่เกี่ยวข้องเพื่อเบิกเงินค่าใช้จ่ายตามผู้ถูกหาที่สามและที่ห้า และผู้ถูกหาที่หนึ่งก็ได้มีการลงนามอนุมัติให้เบิกจ่ายเงินเต็มจำนวนห้าแสนอยู่แล้วนะเพราะได้ร่วมทางเดินทางไปด้วย ว่าค่าเบี้ยเลี้ยงและค่าอาหารเนี่ย จำนวนดังกล่าวไม่สามารถเบิกได้นะครับซึ่งผู้ถูกหาที่ก็ได้ลงนามอนุมัติให้เบิกจ่ายไปนะครับคณะกรรมการปปช ซึ่งทราบข้อจริงเป็นอย่างดีว่าไม่สามารถเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายบางรายการได้แต่ก็ยังลงนามห้าเจ็ดนะครับก่อให้เกิดความเสียหาย ครับกับรัฐนะครับและพรบปปชมาตราหนึ่งสองสามทับหนึ่งและพรบเทศบาลนะฮะพศสองสี่เก้าหกมาตราเจ็ดสิบสาม ส่วนผู้ถูกหาที่สองครับนายเกรียงไกรกลับวิหกซึ่งเป็น สมาชิก ที่ผู้ถูกหาที่สี่ขอส่งใช้คืนเงินยืมแต่กรรมการปปชเห็นว่าย่อมจะไม่ทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ แต่การเบิกจ่ายค่าอาหารให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะครับ
ยกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลนะครับ อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับว่ามีการ
การในตำแหน่งผู้อำนวยการ ของโรงพยาบาลพระกุฎในจังหวัดพังงานะคะ ซึ่งเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบในการที่ไม่ทำสัญญาจ้างผู้ที่สอบคัดเลือกได้อันดับหนึ่งแต่มีเจตนากับการช่วยเหลือ เนื่องจากว่าทาง ของ ยานพาหนะเนี่ยยังมีพนักงานอยู่นะคะ ซึ่งไปช่วยงานก็
ในปีงบประมาณหกเจ็ดนะครับในด้านการปราบปรามเนี่ย ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายังในปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยเราเรายังไม่มีเรื่องชี้มูลของคณะกรรมการปปชนะครับ แต่ว่าในส่วนของเรื่องของการ รับเรื่องร้องเรียนนะครับก็จะมีรวมทั้งสิ้นประมาณสามสิบเก้าเรื่องนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการแจ้งมาทางบัตรสนเทศนะครับผ่านเว็บไซต์ทางทาง
ข่าวผลการดำเนินงานของสำนักงานปปชภาคแปด และสำนักงานปปชประจำ เขตพื้นที่ภาคแปดทั้งเจ็ดจังหวัดตอนบนนะครับซึ่งเป็นการแถลงผลงานในเดือนเมษายน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยนะครับที่ได้เลือกสปจชุมพร ในเขตพื้นที่จังหวัดชุมพรเป็นที่แถลงข่าวเป็นอันดับแรกในปีนี้ ลำดับของผมก็คือนายประกอบมั่งคั่งนะครับผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดชุมพร ซึ่งผลงานการด้านปราบปรามการทุจริตเนี่ยหนึ่งคดีเป็นสำนวนคดีนะครับเป็นการชี้เอ่อเป็นการ พิจารณา เอ่อ ชี้มูลทางวินัยเล็กน้อยนะครับตอนนี้ไม่มีการ ชี้มูลวินัยทางอาญานะครับเออไม่มีการชี้มูลอาญา เอ่อแล้วก็มีผลการดำเนินการด้านตรวจสอบทรัพย์สินเป็นสำนวนคดีจำนวนสามคดีนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวจะ ชี้แจงรายละเอียดดังนี้นะครับก็คือ ผลงานด้านปราบปรามการทุจริตเนี่ยเป็นการ ดำเนินการสำนวนคดีกรณี
ขีดข้างสคหนึ่งฉบับที่ใช้แล้วออก มันก็เลยจะมีสคที่มันมันค้างอยู่ในระบบเยอะแยะซึ่ง ในส่วนนี้เองก็คงจะจะได้ดำเนินแต่ว่าในในส่วนมาตรการส่วนนี้จริงๆในโดยปกติแล้วเนี่ย ทางทางกรมที่ดินเองเพราะว่าที่เป็นเป็นหน่วยงานในการออกเอกสารสิทธิ์เนี่ย กรณีที่เป็นสค ได้มีประกาศยกเลิกไปหลายเที่ยวเรื่องว่าให้สคหนึ่งขีดเส้นตายหลายเที่ยวแต่ว่าก็มีมีติ่งไว้ที่ว่าถ้าเกิดกรณีท่านจะนำสคยังอ้างสคขอข้อหนึ่งเนี่ยต้องให้ กระบวนการผ่านทางทางศาล
ตามนะคะแต่ว่าในที่ประชุมเนี่ยถ้าเห็นก็คือหน้าตาคุ้นมากก็คือคุ้นในสำนักงานปปชเองด้วยแล้วก็คือแปลกใจมากก็คือหนึ่งเนี่ยทางจังหวัดก็ไม่ค่อยจะมีตัวแทนมาเลยนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยดิฉันอยู่ในกลุ่มผลักดันของจังหวัดด้วยยุทธศาสตร์ในเรื่องของกลุ่มผลักดันจังหวัดซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของปปช.ด้วยก็ไม่ได้มาร่วมในกิจกรรมอันนี้ซึ่ง
เราจะไปเที่ยวเที่ยวไปติดตามหมู่บ้านตามอำเภอมันคงคงไม่ได้เพราะว่าส่วนหนึ่งเองมันเป็นเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเขาซึ่งมันมีข้อจำกัดในการที่เราจะเปิดเผยกฎหมายจึงกำหนดว่าแค่ว่าเราจะติดประกาศที่สำนักงานกับที่ผ่านทางเว็บไซต์แต่มันมีระยะเวลาอยู่ซึ่งตัวนี้เองถามว่าส่วนหนึ่งแล้ว ก็ก็อย่างอย่างที่นำเรียนว่ามันอาจจะไม่ได้ยังไม่ถึงขั้นที่ที่จะ เปิดเผยถึง ลงในขั้นว่าทุกที่ทำการของ
ท่านผู้ช่วยเลขานะครับที่ท่านได้เลือก จังหวัดชุมพรเป็นพื้นที่ในการแถลงข่าวของ สำนักงานปปช.ในเขตพื้นที่ภาคแปดในวันนี้ครับซึ่งระยะเวลาก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับก็ขอขอบคุณณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยเลขาแล้วก็ท่านผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับได้บันทึกภาพที่ด้านหน้าด้วยนะครับเพื่อได้ ทุกภาคส่วนนะครับเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ ครับเจ้าหน้าที่จะบันทึกภาพร่วมกันไหมครับเดี๋ยวเรียนเชิญครับ อ่าควรใช่ไหมอ่าเชิญครับเชิญครับ อ่าเจ้าหน้าที่ของสำนัก